มีความหวงพ่อด้วย ดูค่ะ ดูค่ะหวงพ่อกลัวน้องหมามาใกล้ ดูค่ะ <laughs> ดูค่ะอ้อนอีกแล้ว เล่นอีหยัง ดูค่ะ อุ้ยอุ้ยแม่เรียกแล้วต้องมา โอ้ย ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มี แม่ FC พ่อ FC มาเยี่ยมด้วย นู่นค่ะ มี FC มาเยี่ยมน้องจูเนียร์ด้วย นู่นค่ะ วิ่งหาแล้วจำได้ด้วย พ่อ FC คนนี้เอากล้วยมาให้น้องจูเนียร์ประจำเลยค่ะ ดูค่ะ ดิ้งดิ้งดิ้งแม่ธันวาอายุ 15 ปีค่ะ แม่ธันวาอายุ 15 ปี เป็นคุณแม่มือใหม่ มีลูกเชือกแรกเลยค่ะน้องจูเนียร์ คุณแม่มือใหม่ ดูค่ะ เอา ดู <laughs> คุณแม่จะนั่ง ลืมว่าลูกอยู่ข้างล่างอีกโอ้ยโอ้ย ดูค่ะ <laughs> อุ้ยอุ้ย เอา ดูอารมณ์ดีค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ ดู <laughs> ดูค่ะ เอา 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 แม่จะนั่ง โอ้ย คุณแม่นั่ง โอ้ย เพิ่นมักแนวนี้มึง เอา คุณแม่คัน อุ้ย
ดู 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 มานี่นิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดีอ่ะ เสียใช่ปะ ดูลูกลูกอ่ะ
ลูกเพิ่นกระตูดคือกันได้เลย แม่ธันวาแก่งหูไปมา แสดงว่าแม่ธันวาอารมณ์ดีค่ะ มีความสุขอารมณ์ดี ถ้าหูกลางไม่สะบัดแสดงว่ากำลัง โมโหหรือว่ากำลังแบบ อารมณ์ไม่ดีค่ะ ถ้ากลางหูแล้วผึ่งหูกลางหูผึ่งอย่างเดียว หางชี้แสดงว่าอารมณ์ไม่ดีแล้ว ถ้าสะบัดหูแกว่งหางไปมาแสดงว่า น้องอารมณ์ดีค่ะ แสดงว่าแม่ธันวาอารมณ์ดี นี่ค่ะ อารมณ์ดี ช้างอารมณ์ดีก็จะประมาณนี้ค่ะสะบัดหูโบกไปมาหางแกว่ง อารมณ์ดีค่ะ อารมณ์ดีอารมณ์ดีวันนี้ดูค่ะอ้อน ดูค่ะ FC มาหาด้วยวันนี้ดูค่ะ ดูค่ะ
ตามให้เขา
ดูค่ะ FC มาถ่ายรูปด้วยอุ้ย ดูค่ะโอ้ยคุณแม่ธันวาอยากถ่ายด้วย
หน่อยจูเนียร์
ดูค่ะ อุ้ยนั่งให้ถ่ายรูปด้วย นั่งให้ FC ถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปแล้ว
มานี่มานี่มานี่
เอาเอาเอา
โอ้ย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  โอ้โห เพื่อนฟุตบอลให้นี่ มันลืมไปได้ว่าอยู่ทางแม่
จังน้อยคิดพอว่าห้างแม่กับสิฟาวแล่นไปอีก ตอนนี้ลืมว่าเดินออกมาจากแม่ไกลแล้วเดี๋ยวคิดได้จะวิ่งไปหาแม่อีก นั่นค่ะ
มาลึก
เอาเอา แย่งพลุแล้วเอาเอา เอา แย่งพลุแม่กวนแล้ว
อันนี้ ไป โอ้ย โอ้ย เล่นนะวะ กันก็มาหาน่ะ
เอา
เล่นนะวะ เฮ้ย
นั่นค่ะเอาเอา
โอ้ ดันไม่ได้เนี่ยหัว ใครไม่สู้ได้
เฮ้ยเฮ้ย
นิสัยเสียนิสัยเสีย นิสัยเสีย นิสัยเสีย
จะเอาขู่ไปเห็นยัง
เอาอะไร
อุ้ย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 
เอากล้าไปวะไปเอาเบิ้งไป
เฮ็ด
ไม่กล้าลง
<laughs> ไม่กล้าไปไม่กล้าห่างแม่
เอาเว้ย
ดูความซน
ไปหาแม่ก่อนไปหาแม่ก่อน
ค่ะอุ้ยอุ้ยดูค่ะคุณแม่ธันวาอารมณ์ดีจังเลยวันนี้ค่ะดูค่ะ นั่นค่ะแสดงว่าถ้าเขาเอางวงทุบดินแสดงว่าเขาเรียกลูกมาแล้วค่ะเรียกให้มา ถ้าลูกออกห่างจากตัวนี้ ก็จะเอางวงทุบดินเรียกลูกไปค่ะนู่นค่ะเรียกไปแล้ว สงบนิ่งแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อารมณ์ดีอารมณ์ดีค่ะ คุณอยากแลนอะไรนะจะอุ้ยอุ้ย
น้ำลูกน้ำไม่ได้น้ำ
น้องจูเนียร์ เป็นช้างมาจากสุรินทร์ค่ะ ตอนนี้มาทำงานอยู่เชียงใหม่ มาอยู่ในปางช้าง ตอนนี้ปางช้าง ไม่มีนักท่องเที่ยวเลย ตกงานค่ะช่วงนี้ <laughs> เป็นช้างมาจากสุรินทร์ค่ะ ครอบครัวช้างก็มาจากสุรินทร์เรียกลูกแล้ว เอิญลูกแล้ว เอิญลูกแล้ว เรียกลูกแล้ว นี่ค่ะ นี่ ลูกไปไกลห่างจากตัวไม่ได้จะเรียกมาแล้ว เอา ฝุ่นตลบ อู้ยฝุ่นตลบเลยค่ะ
โอ้ ย โอ้ย
<laughs> เฮ็ดอย่างนั้น
โอ้ย ยังนี่ โอ้ยจำไม่ได้เด้อทำมาทำมา
ไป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 หาแม่พุ่นไป
เอาฝุ่นตลบเลย
หาแม่
เล่นอีหยัง
มาโอ้ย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 
<laughs> เป็นช้างเผือกไปแล้ว ทาแป้ง <laughs> ทาแป้งค่ะ อาบน้ำแล้วทาแป้ง เดี๋ยวค่ะมาอีกแล้ว
เดี๋ยวแม่ก็ดึงเสาหลุด
มาอีกแล้ว ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ยังครับไล่สุดบ่
อันนี้ไลฟ์สดค่ะ เอาฝุ่นตลบ ทาแป้งเรียบร้อยแล้ว
นี่ว่าได้ไปสั่งครับ
ได้ค่ะ ยินดีต้อนรับแม่แม่ FC ทุกท่านค่ะ มีโอกาสมา เที่ยวแวะเยี่ยมหาจูเนียร์นะคะ อยู่เชียงใหม่อำเภอแม่วางค่ะ อำเภอแม่วาง ตำบลแม่วิน บ้านแม่สป๊อกค่ะ <laughs> ค่ะ ยินดีกับสมาชิกใหม่ด้วยค่ะ จูเนียร์จะได้มีเพื่อนเยอะๆ อาบน้ำแล้วก็ดูสิ ทาแป้ง เป็นแมวเป่าแล้ว ดูอ้อนพ่ออีกละ ดูค่ะ โอ้ย ทาแป้ง จะชวนพ่อไปไหนฮะ ชวนพ่อไปไหน จะชวนพ่อไปไหน
ไปเลย
ตีตูดเลย แม่เรียกแล้ว แม่เรียกแล้ว <laughs> แม่เรียก แม่เรียก แม่เรียกเอา อุ้ยอุ้ย จะไปมีเรื่องกับน้องหมาอีก เอาดูค่ะ ผึ่งหูใส่ละ <laughs> นู่นค่ะ จะมีเรื่องอีกแล้ว เอาเอา เอาเอา เอา เอา อ้าว อ้าว ห่วงพ่อ ห่วงพ่อค่ะกลัวน้องหมามาใกล้พ่อ ดูค่ะ มีห่วงพ่อด้วย ดูค่ะ อาบน้ำทาแป้งแล้วนะคะ ขาวโพลนไปทั้งตัวแล้วเนี่ย ห่วงพ่อค่ะ มีความห่วงพ่อด้วยดูค่ะ ดูค่ะห่วงพ่อกลัวน้องหมามาใกล้ดูค่ะ ดูค่ะอ้อนอีกแล้ว เพิ่นห่วงเพิ่นห่วงย่านหมามาใกล้เจ้าเบิ่งเบิ่ง
โอ้ย
ดูค่ะอย่ามาใกล้นะอย่ามาใกล้พ่อจ๋าจูนะอู้
โอ้นางเงินได้แล้ว โอ้ยเอาแล้ว
น้องหมาอยากหยอกเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตัวไหนสิกัดเฮ้ยตัวไหนสิกัด
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยตัวไหนกัด
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 
ดูค่ะพี่จูจะแกล้งน้องหมาเนี่ยดูสิไปฟ้องแม่แล้ว มาอีกรอบนึง
ครับครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณค
ขอบคุณค่ะ
รับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย วันนี้
ผมพี่ ผมไปล่ามไปล่ามหุ่นครับ
FC มาเยี่ยมหาน้องจูเนียร์ค่ะ
ล่ามไปโฮม
ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวแม่ควานจะ
ผมไป
ขายอาหารออนไลน์แล้ว
มาทีแรก
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเบิ่งก็ได้ครับ
แม่ FC อย่าลืมมาช่วยอุดหนุนน้องจูนะ
ไปขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อนแล้วขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ะแล้ว
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณเดี๋ยวค่ะขอบคุณ FC ก่อนขอบคุณพ่อ
ขอบคุณค่าก่อนเลย
FC ก่อน
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อน
พ่อ FC จะกลับแล้ววิ่งไป
ขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณก่อน
ค่าเร็วของค่าพี่ออมก่อน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ออมกันแล้ว
ขอบคุณค่า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวค่ะวิ่งไปส่งแล้ว วิ่งไปขอบคุณขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าก่อน เปิดประตูขึ้นรถเลยไปขึ้นรถ
กลับบ้านด้วยกัน
<laughs> จะไปนำเขาเหรอโอ้ยโอ้ย
โอ้ เจ็บบ่เนาะวะนี่ เจ็บบ่ เจ็บบ่ฮะ เดี๋ยว
หัวมงเสาเนี่ย
ขึ้นรถแล้วขึ้นรถ ขึ้นรถไป
ไปขึ้นรถไป
เอา
ไปบ่
ลืมแม่แล้วได้นั่นดูค่ะ
คือแม่เลยเด้วะ
ไปไกลแม่แล้วหนูแม่มองตามแล้ว สิขึ้นรถไปน้ำเขาแล้ว
เอาจะขึ้นไปได้ท่านมาขึ้นลูกว่ะ
เรียกลูกแล้วเรียกลูกแล้วค่ะ
โอ้ย
อุ้ย หนุนแม่เรียก
ไปไปไป
แม่เรียก
ไปแม่ไปไป
หนุนได้ยินแม่เรียกแล้วค่ะ
ครับของครับผม
ขอบคุณค่ะ ดูค่ะอุ้ยอุ้ย
ไป
แม่เรียกแล้วต้องมา โอ้ย แล่นจังได้คักเน่เลย มือหันเพิ่น ดูค่ะ
แน่นี่ แบบ ระดับอันชาติ
<laughs> นักวิ่ง แม่เรียกรีบวิ่งไปเลยค่ะ เดินไปไกลแม่คุณแม่เรียกแล้ว เอา ดูโอบลูกไว้ค่ะ กลัวพี่จูจะขึ้นรถไปกับเขาแล้วแม่ธันวาฮะ ดูเพิ่นโอบลูกเพิ่นไหวบ้างดูค่ะกอดลูกเข้าไปแล้ว <laughs> บอกว่าพี่จูจะขึ้นรถไปแล้วเด้อดูค่ะ ดูค่ะตบงวงเรียกแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ เฮ้ยแม่ควานไม่ถนัดทำขนมเลยค่ะแม่ควานจะ คิดว่าจะขายอาหารช้างออนไลน์ค่ะ แม่แม่ FC ท่านใดจะแบบ
ปล่อยไปตัดไว้ก่อน
ช่วยซื้อสนับสนุนค่าอาหารน้องๆขายอาหารออนไลน์ช้างค่ะ เดี๋ยวแม่ควาน จะลองคุยกับพ่อควานก่อนว่าเราจะขายยังไง พอได้เป็นค่าขนมค่าอาหารน้องๆค่ะ
มีคน
ดูค่ะ
เอาดี
พี่บ๊อบเล่นเปียกหมดแล้วเนี่ย
มาเราควรด้วยครับ
<laughs> พ่อควานว่าพอได้ค่าขนม
ไม่ติดบทนั่นไม่ได้หรอก ไป
<laughs>
พอแล้ว
จะกลับแล้วยังไม่ทันว่าจะกลับแล้วจะกลับบ้านแล้วจะกลับขึ้นบ้านแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาไงถึงแล้ว
อย่าลืมมา ช่วยอุดหนุนน้องจูเนียร์นะคะเดี๋ยวแม่ควาน หาอาหารมาก่อน เผื่อได้ เป็น
โอ้ยทำไม
ค่าสนับสนุนไว้ซื้อต้นข้าวโพดซื้อ หญ้าอย่างนี้ค่ะเพราะว่าช่วงนี้อาหารน้องๆได้ซื้อหมดเลยค่ะเพราะว่าเข้าหน้าแล้งอาหารเริ่มหายาก
ไปมาพี่มาครับ
ซื้อต้นข้าวโพดซื้ออะไรอย่างนี้ค่ะจะกลับบ้านแล้วจะกลับบ้านแล้ว
มาครับมา ปั๊บโอ้ครับ
เอา
มาครับ
ผิดทางแล้วผิดทางแล้ว ขอบคุณค่ะ
ดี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  เฮียแล้ว
โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ควานจะค่ะตอนนี้แม่ควานอยู่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะน้องๆก็อยู่เชียงใหม่เป็นช้างมาจากสุรินทร์ค่ะตอนนี้ตกงานตั้งแต่เจอโควิด ไม่มีนักท่องเที่ยวเลย
มานี่มามา เอาไปมา มาเนี่ย
ดูค่ะ
มา
ลืมทางกลับบ้านแล้วเล่นเพลิน
มา
เล่นเพลินลืมทางกลับบ้านแล้ว
ถอยไปคุณถอยไปถอยไปขอรักไปเลยขอรักไป
นี่ค่ะ
ขอรักไปขอรักไป
บรรยากาศยามเย็นค่ะ
ไปขอรักไป
ช่วงนี้เชียงใหม่หมอกควันเยอะมากเลยค่ะ วันนี้น้ำก็ไม่ไหล ไม่ไหล2 วันแล้ว กลับบ้านแล้ว แม่ธันวาพาน้องเข้าบ้านแล้วค่ำแล้ว วันนี้น้ำไม่ไหลได้โอกาสมาเล่นน้ำเลยแต่ก็ไม่ลงเล่นค่ะ แม่ธันวากินเฉยๆกินแล้วก็ พาลูกขึ้น บ่ให้ลูกเพิ่นลงเด้ย่านลูกเพิ่นตกน้ำคือกันเด้ กลับบ้านแล้วค่ะฝุ่นตลบเลย พากันเมื่อบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้วหลังจากออกมาเดินเล่นอาบน้ำกินน้ำข้างนอกนู่นค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอลาแม่แม่ FC ทุกท่านไปก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะแล้วไปเจอกันนะคะขอบคุณค่ะ